ผู้บ่าวอ้ายผู้บ่าวอันนั้นเนี่ยคือบอกข้าวเหนียวมากินน้ำแน่ข้าวเหนียว
สวัสดีจ้าพี่น้องเอาลืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต้าวลูกตาลแนะนำเด้อพี่น้องจ้า เอามื้อนี้ <laughs> เดินทาง เดินทาง เดินทางกลับ ตอนนี้เดินทางกลับพี่น้องบ่ได้ถ่ายมื้อเช้านี้นะจ๊ะ มาแวงน้อยเด้อพี่น้องมาแวงน้อยมาหับเอาหลานสาว เพื่อที่หลานเขาจะได้เดินทาง ไปนราธิวาสเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาเอาหลานก่อนจ้ะจะได้ไปขึ้นรถอยู่พุ่นนี่เด้อคนขับรถพี่น้องยุมยุมหัวกันมาตลอดทางค่ะพี่น้องจ้า
ครับ
<laughs> ขับรถขับรถไม่ต้องหวัดดีก็ได้ขับรถอ่ะอันพากันนั่นขี่มานำทางพี่น้อง เพิ่นพากันออกมาอยู่ข้างนอกนำทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่บ้านหลังเล็กๆเป็นตาอยู่พี่น้องมีแต่บ้านหลังงามๆก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องนะ
ไปกินข้าวยัง
โค้ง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 
ไป กินข้าวไป
แล้ว
ไปเปิดเครื่องบินลอยเวิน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 มาเนี่ยจิกอดหญ้าเนี่ยบัดนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ
เราจะสิตีกันกับเรา
มัน
ยม
คือกันแล้วก็ขี่ลูกโป่งลอยฟ้าเติงเดินเติงถึงเติงเดินเติงถึงไปได้บัดนี้
มา หาแต่แนวบอกพี่น้องเอ้ยอันข่อยว่าสิเครียดให้เราอยู่ข่อยก็เครียดบ่ได้ดอกพี่น้อง
อย่างน้อยกัน take off take off จูดจังน้อยกับเวิร์นขาวิดดินมาดิเสียวตั้งแต่ขาหอดหัว
ตกเวลาเครื่องบินตกหลุมอากาศได้เป็นจังได
ตกลงอากาศ
พี่น้องเอาผู้ใดเคยขึ้นเครื่องบินคอมเมนต์มานะเด้อพี่น้องว่าเวลาเครื่องบินตกหลุมอากาศเป็นลักษณะใดคือจังของพี่โปรโมทเป็นบ่
ก็ขึ้นไปก็นั่งวอยุ่งสิล่ะ
ฮะ
เออบางทีมันเอียงเลยเชิดนาน
อ่าๆ
จังน้อยก็อันนู้นอันนี้ไหลก็แงกหัวเบิ่งแงกหัวเบิ่งเขานั่งแนมเบิ่งผู้อื่นเนี่ยบัดนี้เขาตื่นคือกูบ่นอ คือนั่งซื่อๆอยู่วะแต่ว่ากูนี่สิฮ้องก็บ่ได้ บินตกหลุมอากาศจะคราวหนึ่ง
อันอัน
พอแต่ขึ้นไปแล้วอะ พอแต่เบิ่งพื้นพอแต่พื้นเที่ยงที่ลีได้แล้วบัดนี้ จักหน่อยก็แนมเบิ่งหน้าต่างเด้อบัดนี้ ป๊าดคือสูงแรงแท้เห็นแต่ปีกเครื่องบิน จักคราวหนึ่งมันก็เอียงอีกบัดนี้ปื๊ดจักสิเอียงเอ้ายังเอียงอีกอยู่บัดนี้ แต่เครื่องบิน ลอยอากาศได้แล้วจักหน่อยเห็นพนักงานย่างได้บัด ตัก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 นั่นน่ะ
เคยมักแต่ตอนพนักงานย่างนี่ล่ะ
เตรียมแจกขนม แจกขนมปัง
กับเครื่องดื่มนี่ละมัก
แจกน้ำขวด แจกผ้าเช็ดหน้า ว่ามันบ่ไกลเด้
เคยเอาถามก่อนถามความรู้สึกกัน เคยเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินยัง
เคยเข้าแล้ว
เข้าแล้วแม่นบ่คะ <laughs> เป็นจั่งใดคะ คิดว่าเจ้าของสิออกจากห้องน้ำได้บ่
ดีตัวมันบ่ดูดออกเบิดใส่ ขี่เทิงเครื่องบินเสร็จแล้วกดปั๊บ พะนะเสียง อ้าวหายไปไสเบิดล่ะ พูดแล้วกระจายซะอยู่กลางอากาศตกใส่หลังคาเฮือนบัดนี้ ฝนตกมาห้องน้ำมากินกันบัดนี้ คือแซ่บแต่น้ำฝนแม่ น้ำฝนคือแซ่บแท้มื้อนี้ อ้าวจังใดมันผู้ใดเอาเม็ดพริกไปใส่อ๋อคือสิแม่นนกล่ะ นกข้ามเม็ดพริกไปไว้เทิงหลังคาว่าซั่น
เอาพี่น้อง บ่อึดแต่เรื่องราวเด้ออยู่กับพี่หมอ
เข้าห้องน้ำเครื่องบินได้ยินแต่เสียง
โอ้ยจุดแก้มบุ๋ม <laughs> ดูดแฮง
ขี่แล้วแล้วหาหม้องกดบ่ได้บัดนี้จักแม่มปุ่มใด
ปุ่มล้างก้นเด้อ
กดหม้องใดเว้ย คราวหนึ่งก็ย่างมาเลยบัด
อยู่โดนมาเลยในห้องน้ำ
โดนเติบแล้ว
กว่าสิออกได้ติประตูเปิดหม้องใดน้อติ ก่อนประตูห้องน้ำเทิงเครื่องบินคือก่อนประตูห้องน้ำปั๊มบ่คุณ คือกันบ่
คือกัน
คือว่าคือกัน
บ่คือกันดอก ประตูเครื่องบินก็แล้วแต่เขาสิเฮ็ดแหล้วเนาะ ย่างบัดเครื่องบินภายในประเทศ
เคยสงสัยบ่ว่า
ไปภาคใต้ก็สิประมาณสองชั่วโมง
อุ้ยฮอดบ่ฮอดบ่บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ถึงดอก บ่ถึงบ่ถึงสองชั่วโมงมันฮ่องกง
น่าจะ
ญี่ปุ่นสี่ชั่วโมง ใช่ไหมถ้าไม่ผิดนะ
สี่ สี่สิบห้าสี่สิบห้านาทีเองมั้งลงใต้น่ะ
แต่ลงใต้ก็ไม่ถึงไม่ไม่เป็นชั่วโมงหมดละ
ไม่หยังนะพี่น้อง
หาไทย
บ่เห็น
ก็โดน
เห็นแต่นก
ช่องปลิวง่ายๆ
บ่เห็นบ่เห็นบ่มีหยังเนาะพี่น้อง
ลูกพี่น้อยมาบ้านก็พากันทายก็เด้อบัดนี้
โอ้ยบ่ล่ะ
ปลิวแว่นหมดแล้ว
อันนั้นรู้อยู่เพราะว่ากฎระเบียบเขาบอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้เลยถ่ายเด็กเลย็
ห้ามถ่ายเด กแล้วก็ถ่ายพวก โอ้ยแล้วอ่า อันใดที่บ่ถูกต้องอ่ะ เบิ่งง่ายๆเลย
เลือด
อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องที่เข้าไปดูในช่อง เขาจะคอมเมนต์บอกเลยว่า เอ่อ อันนั้นบ่ได้ อันนี้บ่ได้เด้อ เราก็ค่อยๆปรับตัว ปรับเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าหาแล้วกันกฎระเบียบบางสิ่งบางอย่างเราบ่รู้ ก็ได้อาศัยอั่น พี่น้องนี่ล่ะบอกเตือนเราว่า อันนี้บ่ได้เด้อ อันนี้ค่อยเฮ็ดได้ อันนี้ อันนี้อย่าเฮ็ดแบบนี้ลงไปเด้อ มันผิดกฎเขา ก็ต้องอาศัยพี่น้องเรา เอฟ ซี แล้วเพิ่นคอมเมนต์บอกเนาะพี่น้องเนาะ จะค่อยรู้ เรื่องเล่าระหว่างทางพี่น้องเอ้ยบ่อึดแต่คำเว้าดอกพี่มอด ประสบการณ์การขึ้นเครื่องบินของ ของพ่อคำมอด ย้านบ่คะ
ย่านเนาะ เหล็กลอยฟ้า
เออ เอาก็กิน
เรื่องที่ โมงขี้ตมอยู่อั่นฉะเชิงเทรา
มงขี้ตม โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะตะลุตนซาหลาย
ตุ๊บก็ไปหายเลยมันเป็นขี้ตมเนาะ แต่แม่นดินแก่นมันก็สิเห็นหมดอยู่ อันนี้มันเป็นขี้ตมแล้วซุบเข้าไปในขี้ตมมันเนาะสิไปเห็นหยัง
ตะ ตะลุตนซาดเนาะ
ก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับญาติผู้สูญเสียด้วย
เนาะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวญาติผู้สูญเสียนำเด้อพี่น้องเด้อกรณีเครื่องบินเล็กตกเนาะพี่น้อง เอาค่ะ
มนุษย์เฮานี่ตั้งอยู่บน ความไม่ปลอดภัย ความไม่ประมาท
จ้ะ เอาค่ะ
ขี่เครื่องบินก็บ่ได้ประมาทดอกแต่ว่ามันก็เหล็กลอยฟ้าเนาะขี่ขึ้นไปขาวิดดินก็ แล้วแต่ดวงเด้อบาด
เอาค่ะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ้าจะไหนค่อยพบกันคลิปใหม่ค่ะ กับช่องต้าวลูกตาล channel เนาะ สวัสดีค่ะ